ถามกันมามากตู้คาโก้บ็อกมีไหมจัดมาให้แล้วค่ะคันนี้ตู้2เมตรนะคะ ปี 2018 ไม่22,000คันนี้จัดมาในราคา 369,000 บาท บอกเลยว่าผ่อน 6,000กว่าบาทตลอดสัญญามาเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะน้องเอเปลี่ยนยางให้ไม่ทั้ง4เส้นนะคะ มาพร้อมซี่เดิมโรงงาน เป็นเครื่อง 1.9 สภาพตู้สวยๆนะคะ ประตูข้างเปิดได้นะคะ ตู้สูง2เมตรนะคะ ใครที่อยากได้ตู้คาโกบ็อกนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ ถูกไม่ว่าจะเป็น ส่งข้องส่งยาทุกที่นอน ตอบโจทย์นะคะใส่ล้อบรรทุกให้เรียบร้อยนะคะ มาเลยค่ะด้านล่างนะคะ บอกเลยว่าประตูนะคะ ล็อกมาตรฐาน กันชนท้ายมีให้นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติหรือไม่มีนะคะ ก็บอกเลยว่าผ่อนไม่แพงสำหรับคันนี้ นี่เลยค่ะ น้องเอนะคะ อยู่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ใครสนใจรถคันนี้นะ สามารถทักทายกันเข้ามาได้เลย หรือนะคะ โทรลงที่เบอร์นะคะ 0611737878 จัดไฟแนนซ์ฟรีส่งรถฟรีทั่วไทยกันเลยค่ะสำหรับลูกค้านะคะ ที่ออกรถกับน้องเอมีบริการนะคะ ดูแลตลอดอายุการใช้งานกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นทักกันมาเลยค่ะ
สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแปลนแปลนแปลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง หัวสั่งก็มาหัวสีก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเป็นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ย